ตึงๆนั่นตอนนั้นมีม็อบไงอีควายกูก็เลยทำอะไรไม่ได้กูก็เลยไปทำธุรกิจ ไปบริหารตึกไปเป็น chairman หาบริหารห้างเป็นประธานบริหารห้างอยู่2 ปี เงินเดือน1.8 ล้าน มึงจำใส่กระโหลกมึงด้วยกูไม่ได้กระจอกหรอกเงินเดือน1.8 ล้านทำมาแล้ว เป็น CEO บริหารห้างสรรพสินค้าแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ2 ปี จากนั้นปี 2560 ปรากฏมีรัฐธรรมนูญใหม่ กูก็ไปลงเลือกตั้งปี 62 มีนายกชื่อประยุทธ์กูก็เลยไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์อยู่4 ปี ปี 65 กูเป็นสสเพราะว่าบัญชีมันเลื่อนมาถึงก็เลยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขียนกฎหมายไป3 ฉบับปี 66 ปรากฏมันมีการเลือกตั้งกูสอบตกโอเคแล้วกูก็กลับมานั่งอยู่ตรงนี้ปี 67 68 กูก็มาทำธุรกิจบริษัทมหาสุขเศรษฐีแล้วก็มาเป็นผู้บริหารบริษัทของสามีแล้วกูก็เนี่ยทำการค้าออนไลน์ปัจจุบันนี้จ่ายภาษีให้ประเทศชาติเดือนละ500,000แค่ภาษีกูยังจ่ายแค่5 เดือนละภาษีแวตกูจ่ายเดือนละ500,000มึงนึกดูก็แล้วกันว่ากูช่วยประเทศชาติมาขนาดไหนอีซงตึง